ถ้าคุณยังไม่หนำใจกับความไร้ประโยชน์ของอาควา ดาร์กเนตและเมกุมิน ที่คอยถ่วงแข้งถ่วงขาคาซุมะซะเหลือเกิน แถมภาคใหม่ก็ยังต้องรอถึงปี 2023 วันนี้ผมKiAnimeก็มีความไร้ประโยชน์รูปแบบใหม่มาเสิร์ฟกับ futoku no guild กิลด์ป่วนก๊วนฮาอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากมังงะในชื่อเดียวกันของอาจารย์คาวาโซเอะไทจิที่ตีพิมพ์ลงในนิตยสารกันกันคอมิกในเครือของ Square Enix เรื่องราวของคิคุรุมาดัน การ์ดที่สามารถกำจัด monster ได้เป็นอันดับหนึ่งของเขตแต่เขากลับรู้สึกว่าเขานั้นได้สูญเสียช่วงเวลาวัยรุ่นไป เพราะทำงานให้กับกิลด์มาตั้งแต่เด็กทำให้เขานั้นต้องการที่จะลาออกเพื่อไปหาแฟนและเรียนมหาลัย แต่ทว่าการที่เขาจะลาออกได้นั้น ก็ต้องมีคนมารับช่วงต่อของเขาก่อนทำให้เขานั้นต้องคอยดูแลการ์ดสาวหน้าใหม่ที่ไม่มีใครใช้การได้เลยสักคน โดยมาเริ่มกันที่การ์ดสาวหน้าใหม่คนแรกอย่างฮิตามุเกียน มนุษย์สัตว์นักสู้ที่สดใสร่าเริง และมีความตั้งใจ แต่ก็ยังอ่อนหัด เพราะนอกจากจะโจมตีไม่ได้แล้ว เธอยังโดนปีศาจลวนลามอีกต่างหากพากย์โดยคุณอิโซเบะคาริน เจ้าของเสียงพากย์ฟูจิคานะ จาก anime feel good อย่าง Healer Girl ต่อที่นักเวทขาวอย่างไมดาน่าแองเจอร์นักเรียนเวทระดับท็อปที่มีความสามารถในการรักษาชอบยกยอตัวเอง มีนิสัยเข้าใจยาก แถมยังเงอะงะแบบสุดๆ ตอนสู้จริง พากย์โดยคุณชิบุยะอายาโนะผู้ที่เคยให้เสียงพากย์เฟรยาจากผู้กล้าสายฮิวมารับหน้าที่พากย์จอมเวทขาวคนนี้ ถัดจากสีขาวก็คงต้องเป็นสีดำกับโทคิชิโกะดานะจอมเวทมนต์ดำที่ถึงแม้จะมีพลังเวทมหาศาล แต่เธอนั้นก็ขี้เกียจมากๆ ถึงขนาดไม่อยากที่จะแม้เคลื่อนไหวตัว แถมพลังกายของเธอนั้นยังต่ำสุดๆ พากย์โดยคุณไทจิโย นักพากย์มากฝีมือ ที่เคยพากย์ตัวละครเด็กมาแล้วมากมาย มาพากย์นักเวทจอมขี้เกียจคนนี้ ตามต่อด้วยฮานาบะตะโนกิน ลูกเจ้าของบริษัทที่ทำเครื่องมือสวมใส่ หน้าตาสะสวย หุ่นดี แถมเป็นนักสู้มีฝีมือ เรียกได้ว่าแทบจะ perfect แต่ติดตรงที่เมื่อเธอนั้นใช้พลังขั้นสุดยอดเพื่อกำจัดศัตรูแล้ว เธอจะสูญเสียการควบคุมจนเข้ามาทำร้ายคิคุรุไปด้วย โดยจะได้คุณคามาคุระอยู่นะ เจ้าของเสียงพากย์ตัวละครสมทบจากหลากหลายเรื่อง ขยับมาพากย์ตัวหลักอย่างคุณหนูนักรบเป็นครั้งแรก ปิดท้ายการหน้าใหม่ ด้วยโนมารูน เอลที่มีทั้งพลังโจมตีและการรักษา แต่เป็นคนที่มีความสามารถกลางๆ เมื่อก่อนเลยไม่ได้ทำอะไรในปาร์ตี้อื่น พากย์โดยคุณชิระสุซาโฮ เจ้าของเสียงพากย์โคฟุเนะมิโอจาก Summertime Rendering นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าตัวไร้ประโยชน์ทั้ง 4 คน บวกอีกหนึ่งก็ต้องถูกฝึกและดูแลโดยพระเอกของเราอย่างคิคารุมาดัน เพื่อจะเป็นการ์ดที่ดี และดูแลคนในเขตแทนที่ของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะปวดหัวกับพฤติกรรมของแต่ละคนมากก็ตาม พากย์โดยคุณฟุกุฮาระคัตสึมิ เจ้าของเสียงพากย์ของโทยะโมชิซุกิ จากอิเซไกวะสมาร์ทโฟนโตโทโมนิไปต่างโลกก็ต้องไปกับสมาร์ทโฟน4มาพากย์ตัวเอกที่อยากไปใช้ชีวิตวัยรุ่นที่มหาลัยเต็มแก่แล้ว และยังมีเอสเมและเอโนเม คนเฝ้ากิลและลูกสาวของเธอ ที่จะคอยรับ quest ที่พวกคิคุรุทำนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าความสนุกของเรื่องนี้นั้น ก็อยู่ที่ความปั่นประสาทของการ์ดหน้าใหม่ ที่ทำให้คิคุรุปวดหัวอยู่ตลอด ทั้งจากด้านนิสัย และความสามารถของพวกเธอ ซึ่งข้อดีเพียงข้อเดียวที่คิคุรุได้รับนั้น นั่นก็คือถ้าพวกเธอแข็งแกร่งขึ้น เขาก็จะได้ออกไปใช้ชีวิตสักที แต่นั่นก็คือข้อดีของคิคุรุล่ะนะ เพราะว่าข้อดีของคนดูแบบเราก็คือ การได้ดู service สาวๆ ที่โดน monster โจมตี จากความไม่เอาไหนของพวกเธอ แต่เรื่อง service นั้น นั่นก็หายห่วง เพราะสตูดิโอที่รับหน้าที่รังสรรค์ผลงาน นั่นก็คือสตูดิโอ TNK สตูดิโอสาย service ที่ผลิตผลงานอย่าง High School DxD ผลงาน service รุ่นพี่มาแล้วนักต่อนนักหรือจะเป็นแนวหื่นจัดแบบจัดเต็มกับผู้กล้าสายฮีลก็เรียกว่าทำ service ได้หมด โดยจะได้การออกแบบตัวละครของคุณคาเนโกะฮิรากุผู้กำกับจากอนิเมะแนว service ดื่มนม อย่างเซโกนโนเควเซอร์มาออกแบบตัวละครสาวๆดวงกุดที่แสนจะไร้ประโยชน์ รวมถึงหนุ่มขรึมอย่างคิคารุอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็จะได้มือเขียนบทมือดี อย่างคุณฟุเดยาสุคาซุยุกิ ผู้เขียนบทจากผู้กล้าสายฮีลรวมถึงบทและทิศทางของเรื่องอิลุมะคุงผจญแดนปีศาจมาดูแลบทและภาพรวมของเรื่องนี้ การันตีการ service แบบคมๆ กับหัวหน้าฝ่ายแอนิเมชันจาก High School DxD และผู้กล้าสายฮีลอย่างคุณโกโต้จุนจิ ที่มารับหน้าที่หัวหน้าฝ่ายผลิตแอนิเมชันให้กับเรื่องนี้เช่นกัน กำกับความโบ๊ะบา โดยคุณอาซาโอกะทาคุยะ ผู้กำกับจากผู้กล้าสายฮีลมารับหน้าที่กำกับปาร์ตี้แห่งความไร้ประโยชน์นี้ ซึ่งก็จะแนบมือตัดต่อที่ตัดต่องานเรื่องผู้กล้าสายฮีลรวมถึงผลงานอย่างบาเบิลมาช่วยกันตัดความโบ๊ะบา และไร้สมองให้ลงตัวในแบบที่มันควรจะเป็น โดยพบกับปาร์ตี้วายป่วง ที่ความกาวอาจจะแพ้โคโนซึบะ แต่การ service และความไร้ประโยชน์ นั้นไม่แพ้แน่นอนกับ futoku no guild กิลป่วนก๊วนฮาได้ทุกวันพุธเวลา 23 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยจะเริ่มฉายตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมนี้ ที่บิลิบิลิเท่านั้น และก่อนจากกันนะครับฝากบอกผมหน่อยนะครับว่าคุณชอบอนิเมะแฟนตาซีสายกาวเรื่องไหนมากที่สุด และถ้าคุณชอบสกู๊ปอนิเมะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของผมที่ KiAnime ที่เดียวสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน